สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่างโอนะครับ บุญเจริญผลิตภัณฑ์นะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการ ทำที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำหรับ เสียบต่อกับไฟบ้าน ไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ คือเราจะใช้ในการ ชาร์จไฟ ไว้เก็บไว้ใช้หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้นะครับ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆที่ติดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเองนะครับ ก็จะ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ก็จะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ หลายพันอยู่นะครับ ตัวชาร์จนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ เองนะครับ คือว่าถ้าเราเปิดเครื่องเสียง บางอย่างเช่นเพื่อนๆอยู่ที่บ้านเราก็อยากเปิดเครื่องเสียงรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะติดเครื่องเสียงก็จะติดเครื่องยนต์ไว้นะครับ ในการเปิด เครื่องเสียงนะครับ คือถ้าเราอยู่บ้านเราก็ ต่อปลั๊กไปแล้วก็เสียบตัวนี้ชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่คีบเข้ากับแบตขั้วแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้แล้วก็เปิดเครื่องเสียงไปได้นะครับ โดยที่แบตเราก็ ไม่หมดอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือจะมีวงจรเพียงเล็กน้อยนะครับ วงจร อันนี้เป็นวงจรชาร์จแบตเตอรี่แบบง่ายนะครับ ใช้ อุปกรณ์แค่ไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้คือไดโอดนะครับ ไดโอดบิดนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวนี้เป็น LED นะครับ แล้วก็ ใช้ R หรือ resistor 1 โอห์มนะครับ แล้วก็นี่ออกไปหาแบตเตอรี่นะครับ นี้จะ เราก็จะต่อตามวงจรนะครับ เราต่อตามวงจรได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมนะครับ ตัวใช้เป็นไดโอดบิดสำเร็จเลยนะครับ ตัวนี้ ขากลาง2ขาก็จะ มาจากไฟ AC นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นลบด้านนี้เป็นบวกนะครับ มันจะ มีบอกเลยนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ทั้งหมดก็เอาที่เหลือใช้บ้างแล้วก็ซื้อบ้างก็จะหมดไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเราใช้ไอ้ตัวนี้ประมาณ1แอมป์ แล้วก็ไปหาซื้ออยู่ที่ประมาณราคา100กว่าบาทนะครับ ตัวหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเอาที่12โวลต์นะครับ12โวลต์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ6โวลต์ก็สำหรับชาร์จแบตเตอรี่6โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับ วงจรนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะประมาณ ไดโอดตัวนี้ก็จะ 30-40 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ5บาทถึง10บาทนะครับตัวนี้ก็น่าจะตัวละบาทนะครับ ก็หมดไปไม่เยอะหรอกครับ 200-300 นะครับดีกว่าเราไปซื้อ หลายพันนะครับ แล้วก็จะมาต่อนะครับ ต่อตามวงจรเลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าชาร์จได้จริงใช้ได้จริงไหมนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ ผมรับรองว่าใช้ได้ชัวร์นะครับ แต่อาจจะชาร์จ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ต้องการที่จะให้มันชาร์จแรงๆหน่อยแล้วก็ ใช้หม้อแปลงใหญ่ๆหน่อยนะครับ ซื้อหม้อแปลงที่ใหญ่ๆหน่อย สัก2แอมป์3แอมป์อย่างนี้นะครับ ผมว่ารถยนต์นี่ถ้าเราเปิดเครื่องเสียงไปด้วยนะครับ น่าจะ2แอมป์ก็โอเคแล้วครับ แต่ถ้าให้ดีเลยก็สัก3แอมป์นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวละ 2,000 3,000 นะครับตัวนี้ ไม่จำเป็นเลยนะครับ เราต้องดูสัญลักษณ์นะครับอยู่ตรงด้านนี้นะครับ สัญลักษณ์ก็จะอยู่ตรงประมาณด้านนี้นะครับก็จะเขียนบอกว่าลบบวกแล้วก็ เป็นลูก เป็นสัญลักษณ์ลูกน้ำนะครับ หมายความว่าเป็น สัญลักษณ์ของไฟ AC เข้ามา ถ้า AC เข้ามาก็จะกลาย ตัวนี้ก็จะทำการแปลงให้เป็น DC นะครับสำหรับชาร์จนะครับ ถ้าว่างๆผมอยู่บ้านนะครับ ก็ให้ผมทำให้ก็ซื้ออุปกรณ์มาเลยนะครับ ถ้าคนไหนเพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้นะครับ ผมอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทำแป๊บเดียวครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก อย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ตกแต่งให้มัน ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไว้ใช้นะครับ สำหรับไฟตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟชาร์จนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟติดก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟดับไปก็คือแบตเตอรี่เราเต็มแล้วนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เราก็ไปใช้ชาร์จกับ รถยนต์โดยตรงได้เลยนะครับ ครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ คือ แบตลูกใหญ่มันผมชาร์จแล้วชาร์จเต็มอยู่เลยครับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้มันเต็มอยู่นะครับ ก็เลยไฟ ขึ้นแค่นิดเดียวเองนะครับ นิดเดียวจริงๆ นะครับ ก็คือตอนไฟเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ เกิดว่าไฟชาร์จอยู่ก็อยู่ประมาณสัก มันถ้าไฟเข้านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟติดนะครับ นี่ไฟแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่แรงนะครับ ไฟแรงเลยนะฮะ คือถ้าเกิดว่าไฟชาร์จอยู่นะครับ ไฟตรงนี้มันก็จะขึ้น แบบประมาณสัก ประมาณนี้นะนี่นะ คือกำลังชาร์จนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟดับไปก็คือว่า ชาร์จเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมรับรองครับว่าใช้ได้ชัวร์แน่นอนนะครับ วันนี้ ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ